คนไทยจะเปิดร้านบน Etsy ได้ไหม ทำไมคนไทยถึงเปิดร้านบน Etsy ไม่ได้ มาลองฟังกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ พี่องุ่น Thanya Etsy Easy ปั้นแบรนด์เสื้อผ้าไปขายอเมริกานะคะ เมื่อเดือนเมษาที่ผ่านมานะคะ มีข่าวลือหนาหูมากว่า Etsy แบนคนไทยไม่ให้คนไทยไปเปิดบน Etsy แล้วเพราะว่าคนไทยอ่ะชอบก๊อปสินค้าเก่ง หรือว่าคนไทยอ่ะไปโกงบน Etsy นะคะ ก็เลยทำให้ Etsy แบนองุ่นก็ไปดูข้อมูลในคู่มือการขายของ Etsy นะคะ ก็ให้สามีพี่องุ่นแปลมาเนาะจาก Why can't I open a shop in my country นะคะว่าทำไมถึงเปิดร้านบน Etsy ไม่ได้นะคะเขา Etsy ก็บอกขึ้นมาว่า 26 เมษายน 2564 นะคะ Etsy จะเปิดรับชำระเงินผ่าน Etsy Payment เท่านั้นค่ะ ซึ่งปกติเราจะใช้ PayPal ในการชำระเงินเนาะหรือว่าจ่ายเงินหรือรับเงินอย่างเงี้ยค่ะ อย่างพี่องุ่นก็ใช้ PayPal เนาะแต่ว่าเขาบอกว่าต่อไปเนี้ย คนที่สมัครใหม่ต้องใช้ Etsy Payment เท่านั้นนะคะทำไม Etsy ถึงเปลี่ยนมาให้ชำระเงินโดยผ่าน Etsy Payment อย่างแรกเลยนะคะเขาให้เหตุผลบอกว่า เป็นเพราะว่าเขาอะอยากจะให้ตลาดของเขาเป็นตลาดที่ปลอดภัยเขาใช้คำว่า safe marketplace นะคะ คือปลอดภัยทั้งผู้ซื้อและผู้ขายสมมุติผู้ซื้อซื้อของเราไปแล้วไม่ได้รับของหรืออะไรเงี้ยค่ะ ก็สามารถมาเคลมกับเขาได้ โดยเขาสามารถจัดการได้เลยเนาะซึ่งปกติเนี่ยสมมติมีปัญหาอย่างเช่น ผู้ซื้อจะขอคืนเงินจากร้านเราอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็ต้องไปทำเรื่องกับ Etsy Etsy ก็มาบอกเราให้ว่าเราผิดต้องคืนเงินให้ลูกค้าอะไรเงี้ย เสร็จแล้วอ่ะพอผ่านระบบ PayPal อ่ะลูกค้าเนี้ยก็ต้องไปแจ้ง PayPal อีกทีนึงว่าต้องคืนเงินให้เขานะ เพราะว่าเราเนี่ยถูกตัดสินแล้วเราถูกตัดสินว่าผิดต้องคืนเงินให้กับทางลูกค้าอะไรเงี้ย ซึ่งมันเป็นเหมือนเขาเรียกว่าต้องไปตั้งสองหน่วยเนาะทาง Etsy แล้วก็ลูกค้าก็ต้องไปบอก PayPal อีกทีนึงนะคะ ซึ่งมันเป็นความไม่สะดวก แล้วก็เขาก็มองว่าเขาเข้ามาจัดการไม่ได้เลย สมมติจ่ายโดย Etsy Payment อย่างเงี้ยค่ะ เขาก็สามารถตัดสินได้เลยว่าลูกค้าหรือเราเนี่ยผิดหรือถูก ต้องคืนเงินลูกค้าไหมอะไรเงี้ย แล้วก็ทำการคืนเงินจ่ายเงินกันเดี๋ยวนั้นเลยนะคะ อันที่สองนะคะที่เขามองว่าทำไมต้องให้จ่ายโดยผ่าน Etsy Payment นะคะ ก็คือว่า เวลามีโปรโมชั่นอะไรต่างๆ สมมติ Etsy แจกโปรโมชั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าลูกค้า ถ้าร้านค้าเนี่ยไม่มี Etsy Payment นะคะ ก็ ไม่สามารถลูกค้าก็ไม่สามารถที่จะจ่าย เอาส่วนลดอันนั้นอะมาใช้กับร้านเราได้ สมมติต้อง เรามี PayPal ใช่ปะเขาก็ไม่สามารถเอามาใช้กับเราได้อะไรเงี้ย ซึ่งมันก็ไม่สะดวกกับลูกค้า อันนี้เขาก็คือมองเห็นเขาเรียกดูผลประโยชน์ของลูกค้าเขาเป็นหลักนะคะ Etsy พี่องุ่นมองว่าคือตรงนี้ค่ะที่เขามองว่าลูกค้าเขาได้ประโยชน์อะไรมากกว่ากัน เพราะว่าในการที่จ่ายโดย PayPal เนี่ยมันก็ต้องแบบ มันก็ไม่สามารถให้สิทธิประโยชน์อะไรกับลูกค้าเขาได้นะคะ อย่างที่ 3 ที่คนไทยกังวลกันนะคะว่า เอ๊ะ และ Etsy Payment เนี่ยจะมาเปิดบ้านเราไหม ซึ่ง Etsy ก็บอกว่าเขากำลังดำเนินการอยู่นะคะ ที่จะมาเปิดในหลาย ๆ ประเทศ ซึ่งประเทศเราก็โดนใช่ไหมไม่มี Etsy Payment แล้วก็ญี่ปุ่นก็โดนเนาะเขาก็ไม่มีเขาก็เปิดไม่ได้เหมือนบ้านเรานะคะ อันนี้ไม่ต้องกังวลพี่องุ่นมองว่ายังไงเขาต้องเปิด <laughs> เพราะว่าเขาอยากมีรายได้ใช่ไหมเขาก็ต้องหาลูกค้าที่จะไปเปิดร้านบน Etsy เยอะๆค่ะ ยังไงเขามาเปิดบ้านเราแน่นอนแต่เมื่อไหร่ก็ต้องรอดูนะคะ คนสอบถามกันมาเยอะมากแล้ว เปิดร้านรอได้ไหม ถ้าไม่มี Etsy Payment คือถ้าไม่มี Etsy Payment ก็คือเปิดไม่ได้นะคะ แล้ว ถ้ามี PayPal ล่ะเปิดได้ไหม ตอนนี้ก็หลัง 26 เมษาก็เปิดไม่ได้นะคะ เพราะว่าเขาไม่มีตัวเลือกแล้ว เพราะว่าเขาจะไม่ให้ใช้แล้วนะคะ PayPal เขาจะให้ใช้ Etsy Payment ของเขาอย่างเดียวนะคะ ก็คือต่อให้เปิดร้านไว้มี PayPal ก็เปิดไม่ได้นะคะ หลัง 26 เมษา แต่ก่อนหน้านั้น 26 เมษา ถ้าเกิดใครมีร้านแล้วก็มี PayPal นะคะ ก็สามารถเปิดได้ก่อน 26 เมษาเนาะ อันนี้ก็คือข้อมูลที่พี่องุ่นรวบรวมมาจากคู่มือการขายของ Etsy นะคะ ก็อยากฟังคลิปความรู้ดีๆ อย่างนี้นะคะ ในการทำแบรนด์เสื้อผ้านะคะ แบรนด์ SGinstar ของพี่องุ่นนะคะ ไปขายที่อเมริกาเนาะ ก็เปิดมา 3 ปีจะ 4 ปีแล้วค่ะ พี่องุ่น ก็ มาแชร์ประสบการณ์นะ มาแบ่งปันประสบการณ์ที่เราได้ทำลงมือทำมาทุกวันนะคะว่า มันเจออะไรมามั่ง มันเล่ามาจากประสบการณ์จริงการลงมือทำจริงเนาะ ก็ไม่ได้แบบไปดูตำรามาอะไรเงี้ย ก็ยังไงถ้าสนใจเนาะติดตามความรู้ดีๆ อย่างเงี้ยค่ะ ไป follow พี่องุ่นได้นะที่ Facebook Fanpage นะ แล้วก็ เตรียมตัวไว้อะค่ะ คือไม่ต้องตกใจเราสามารถเปิด IG ก็ได้นะคะ เปิด Facebook Fanpage ไว้ เปิดเว็บไซต์ ลองไปศึกษาดูนะคะ พวก Shopify หรือว่า WordPress อะไรเงี้ย ถ้าใครมีความรู้อะไรก็ลองไปทำ ลงมือทำไปก่อนนะคะ หรือว่าไปทำในเปิดร้านใน Pinterest ก่อนก็ได้ หรือว่าจริงๆ มันก็มีอีกหลายตลาดใน Amazon ก็มีงานแฮนด์เมดขายเนาะ หรือว่าใน eBay อะไรเงี้ย แต่ว่า eBay กับ Amazon พี่องุ่นก็ไม่ได้มีร้านค้าในนั้น พี่องุ่นถนัดที่ Etsy นะคะ แล้วก็ขายใน IG ซึ่งตอนนี้ IG ก็ขายได้ในเว็บไซต์นะคะ ก็มีลูกค้าเข้ามาจาก Pinterest ก็มาจากหลายทิศทางอะค่ะ ซึ่งพี่องุ่นว่ามองว่าการมี IG มันก็ดีตรงที่แบบว่าฝรั่งเล่น IG เยอะอะ ก็ถ้าเรามีเว็บไซต์เขาก็ไปสั่งซื้อของเราในเว็บไซต์ได้ ซึ่งเว็บไซต์มันก็จะมีการจ่ายเงินด้วยระบบ PayPal อะไรเงี้ย ฝรั่งเขาก็เชื่อถือเขาก็สั่งซื้อได้นะคะ วันนี้บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ